สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล ศิริมณฑากุล รหัสนักศึกษา ห้า แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคอร์ด Augmented Six นะครับ คอร์ด Augmented Six คือคอร์ดที่ถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆนะครับ ซึ่งเกิดในช่วงยุคสมัยที่ดนตรีกำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก จึงทำให้แต่ละประเทศเกิดการที่จะประดิษฐ์คอร์ดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของประเทศตัวเอง เป็นเสียงของดนตรีของประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งหลักการง่ายๆของมันก็คือการนำคอร์ดสี่ของคีย์หลักหรือคีย์เพลงนั้นๆ มาพลิกกลับขั้นที่หนึ่งนะครับ และใช้ทำหน้าที่เพื่อส่งเข้าคอร์ดห้าของคีย์เพลงนั้นๆ ของเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามันถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ ซึ่งจะมีสามประเทศหลักๆ ก็จะคือก็คือประเทศอิตาลี ประเทศฝรั่งเศส ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งเราก็จะมีวิธีเรียกของมันอยู่ อย่างประเทศอิตาลีก็คือ Italian Six ประเทศฝรั่งเศสคือ French Six ประเทศเยอรมนีคือ German Six ครับผม วิธีการหาคอร์ด Augmented Six ทางคีย์ major นะครับ คีย์ที่ผมยกตัวอย่างมานั้นคือคีย์ C อันดับแรกให้เรานำคอร์ดสี่ของคีย์ C มาก่อนเลยครับ ก็คือ F โน้ตในคอร์ด F ก็จะมี F A C ขั้นแรกให้เรานำคอร์ด F เนี่ยนะครับ คอร์ดสี่ ไปพลิกกลับครั้งที่หนึ่ง เราก็จะได้ A C F นะครับ และหลักการจำง่ายๆนะครับ ที่ใช้ได้กับทุก วิธีการหาคอร์ด Augmented Six ทางคีย์ major นะครับ คีย์ที่ผมยกตัวอย่างมานั้นคือคีย์ C อันดับแรกให้เรานำคอร์ดสี่ของคีย์ C มาก่อนเลยครับ มันก็จะมี F A C ขั้นแรกให้เรานำไปพลิกกลับขั้นขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ A C F และหลักการจำง่ายๆนะครับ ใช้ได้กับทุกแบบ หรือไม่ว่าจะเป็นคีย์ใดๆที่อยู่ในคีย์ major นะครับ คือให้เราดูที่เสียงต่ำ ณ ที่นี้เสียงต่ำคือ A ให้เราทำมันให้ต่ำลงอีกครึ่งเสียงครับ เราก็จะได้ A flat ต่อไปให้เราดูที่เสียงสูงนะครับ ในที่นี้คือ F ให้เรานำทำให้มันสูงขึ้นอีกครึ่งเสียง เราก็จะได้ F sharp นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ F flat C F sharp ต่อไปเราก็จะไปหากันในแต่ละประเภทนะครับ คอร์ด Italian Six วิธีการหาคือให้เราเพิ่มโน้ตตัวที่ ห้า ของคอร์ด สี่ นะครับ เราก็จะได้ A flat C F sharp แล้วก็ C นะครับ ถัดมาคือ French Six French Six ให้เราเพิ่มโน้ตคู่ สอง major ของโน้ตตัวที่ ห้า ในคอร์ด สี่ นะครับ เราก็จะได้ A flat C F sharp และก็ D นะครับ ถัดมาก็จะเป็น German Six ให้เราเพิ่มโน้ตคู่ สาม minor ของโน้ตตัวที่ ห้า ในคีย์ในคอร์ด สี่ นะครับ เราก็จะได้ A flat C F sharp แล้วก็ E flat นะครับ วิธีการหาคอร์ด Augmented Six ทางคีย์ minor นะครับ คีย์ที่ผมได้ยกตัวอย่างมานั้นคือคีย์ A minor อันดับแรก ให้เรานำคอร์ด สี่ ของคีย์ A minor มาก่อนเลยครับ เราก็จะได้ D F A นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำมาพลิกกลับครั้งที่ หนึ่ง ก็จะได้ F A D นะครับ และหลักการจำง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้กับทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น Italian Six French Six หรือ German Six และคีย์อื่นๆในคีย์ minor นะครับ ให้ดูที่เสียงสูง เสียงสูงณตอนนี้คือ D นะครับ ให้เราเพิ่มมาอีกครึ่งเสียง เราก็จะได้ D sharp เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ F A และ D sharp ถัดมาเราก็จะมาหากันแต่ละประเภทแล้วนะครับ อันแรกก็คือ Italian Six Italian Six ให้เราเพิ่มโน้ตตัวที่ ห้า ของคอร์ด สี่ นะครับ เราก็จะได้ F A D sharp และก็ A นะครับ ถัดมาคือ French Six ให้เราเพิ่มโน้ตคู่ สอง major นะครับ ของโน้ตตัวที่ ห้า ในคอร์ด สี่ เราก็จะได้ F A D sharp และก็ B นะครับ ถัดมาคือ German Six ให้เราเพิ่มโน้ตคู่ สาม minor ของโน้ตตัวที่ ห้า ในคอร์ด สี่ นะครับ เราก็จะได้ F A D sharp และก็ C นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเพลงที่ผมได้นำคอร์ด Augmented Six ไปใส่นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ขอบคุณครับ